โอ้
คิเมนเด เมริตา ติมูริเร
อุ้ย
รัสเซีย รัสเซีย
ไม่แน่ใจ
กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
โอ้ย
โอ้ อโป
อโปคือแบบเกินไปมาก
ถ้าอยากเป็นตัวท็อปนะ
สปายบ
ก็ต้องครบเครื่องแบบนี้
โอ้ย
โคตรเท่อะ
ช่วยกูด้วย
50,000
Mood ของ trailer แรกอะ
จริง
กลับมา
จริง
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กูนะ
กฎข้อที่1บอดี้การ์ดทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่ ข้อที่2ห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว กฎ บอดี้การ์ดทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
มึงอะอย่าปากดีเขาให้กูเป็นลูกพี่มึง แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
โอ้โห กูดึงกลับมาแม่ ต่างนิดเลย
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกันน่ะ จูบกันได้ปะวะ
ชีวิตมึงเป็นของกูละ
โอ้ โอ้
แรงมาก
ขอดูใกล้ๆหน่อยโอ้โห
แรงมาก
โอ้โห แม่
แต่วันนี้ เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
มูดดีมาก
โอ้ย
บอกหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกคูณรองแต่อย่างน้อยคนพวกนั้นก็ไม่เคยทำอะไรกูเลยหาว่ากูทำร้ายมึง
กูพลาด
สารเอาตัวเข้าล่าทั้งทีเนี่ยมึงว่ามึงคุ้มยังไง กูไม่อยู่ข้างตระกูลนะ
งานภาพกราบ
แต่กูอยู่ข้างมึง
งานที่จะไปในคืนนี้ เราจะแบ่งเป็น2ทีม ทีม A นำทีมไอ้บิ๊กไอ้เคนกับไอ้พอส ดูแลที่บริเวณหน้างาน ส่วนบริการที่เหลือ ดูแลบริเวณ
แรงมาก มันแรงมาก
โอ้ my god
มันแรงจริงมันพี่ โอ้ my god
คุณชินโอเคไหมครับ
ต่อดิ หยุดทำไมวะ
โอ้ my god
2 เมษายนช่องวัน 31 ย้อนหลังแอป iQIYI คุณผู้ชม